ครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามนิโกบานบอรอนะครับวันนี้เรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนกันที่สนามบอรอในวันอาทิตย์ที่แปดกันยายนนี้นะครับนี่คือชมหน้ากูเอกพิเศษสุดของวันนะครับในวันที่แปดนี้นะครับหนึ่งล้านสองหมื่นบาทครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผมมาจากที่บ้านวัวชนแดนใต้ครับพี่บ่าวชื่ออะไรช่วยนำตัวลูกจากเทียบ
กวนครับ
ครับผมมาจากไก่ไหนครับ
เป็ดน้ำนึ่งครับ
ไก่กูเป็ดน้ำนึงครับน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
โคแดงงามเมนดารินครับ
หรือว่าบังจูซบ
ครับ
นะครับน้องวัวอยู่กี่ปีครับ
หกปีครับ
หกปีพี่พ่อทำมาเป็นลูกตัวไหนครับ
ไม่ใช่รู้ครับ
ไม่ใช่รู้นะครับน้องเคยบ้านกันช่วยมาเลยกี่ครั้งครับพี่
ซ่องครับ
ซ่องกังกังอาสุจนาไหนครับ
นากาบีครับ
นากระบีมานะครับกับทุกกูละชุดนี้ว่างหน่อยเมื่อกี้นี่ครับพี่
จัดหน้าที่ครับ
เจ็ดนาทีวิจารตั้งชนก็เป็นไปไหนครับ
รุ่นอย่างเดียว
รุ่นอย่างเดียวนะครับครับผมมาอยู่กอกได้กี่แล้วพี่
ครับ อยู่เล็กซื้อมาเล็กลูกวัวนะ
มาอยู่กอกได้กี่แล้วครับ
อยู่เล็ก เข้าปีที่สี่แล้วครับ
โอเคเอาลูกที่ใช่ไหมครับ
มันครับ
โอเคครับครับน้องทุกกุหลบนี่กินหญ้ากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ดีนะครับถึงหลังหญ้านี่พี่ยาเองด้วยชาวครับ
อ้าปีนครับ
ห้าปีนะครับส่วนมากนะครับครับผม
ครับ ไม่มีตั้งเจ้า
<laughs> ครับ น้องกินหญ้ากินน้ำสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม น้องลายน้องต้นไหม
มันแต่งเลยครับคุณยิ่งครับคุณใจมันไก่มั่ว
นะ
ครับ
ครับผมเดินน้องมันกิโลได้ครับ
ช่องโลได้
สองโลที่เหลือต่อดินกินน้ำมัน
ไม่ครับ ดินกับมันไม่ต่อ
โอเค
ดุมในเมี่ยงเดียว
โอเคครับครับไอบีฝากถึงเอฟซีแล้วก็ผู้ติดตามของน้องที่ครับ
เคยที่เป็น เอฟ ซี ไอแดงช่วยมาเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยกันครับวันที่แปดครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์นะครับแดงงามแมนดารินหรือว่าบังยูซุปได้ที่สนามชนโกบ้านบอลอในวันที่แปดกันยายนนี้นะครับกูนี้เป็นกูเอกพิเศษสุดนะครับหนึ่งล้านสองหมื่นบาทปอกกับโนดเลี่ยมเป็ดหยดน้ำใจนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่บ่าวอะไรก็น้องนะครับเอาเบียร์ใจนานะครับรับกายรับของนะครับขอบคุณมากที่ให้น้ำปลาครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ